เฮ้อเว้าใหญ่เถอะเนาะ เว้าใหญ่เถอะเนาะ ไปแล้วมิน ไปแล้วผัวไปแล้ว เป็นหัวกอกเป็นมองใหม่ จ้ะ
เอาผ้าคลุมหัวด้วยที่เหลือไปนะ
เอาแพร่คลุมหัว มันแดดฮ้อน อ่ะ ไป ไป ไปแล้วนะคะ ผ้าห่ม อ่ะ ไม่แดดร้อน เอาห่มผ้า ห่มผ้าแล้ว ห่มผ้า เออ เอาขึ้น ท่านบนขึ้น ไป ไปทางนี้ ทางนี้ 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 ไป ไป
ฉีดตูดลุงพลเลย
อ้าว เข็มไม่ได้เอามาฉีดตูดลุงพลเลย ไป ไปก่อน เดี๋ยวค่อยมันแดดร้อน ไปเข้าร่มเร็วๆ อ้าว มินน้อย แดดร้อน มินบอกว่าลืมเข็มมาฉีดตูดลุงพล
เอาปอนปอนจะเอาไปเจอเสร็จแล้ว
อ่ะ ไป
บ่ลง
อ้าว กินข้าวกันบ่เนี่ย
บ่ลง
เป็นอะไร
ไปลุยงานกับช่างก่อน
ลุงช่างจะพาไปทางไหน
จ้า ไปบ้านน่ะละ
บ้านโน่นบ่
ไอ้ป้าดาไปเอาค้อนปอนมาหน่อย อยู่ตรงไหน
ค้อนปอนอยู่ที่เลิก
มาเด้อ FC เด้อ กินข้าวเด้อ
ดังไปเดี๋ยวมา
ย่า พอดีคอยเอาแตงจากนั่นเด้อ
เอาแล้ว
ที่อยู่นั่นน่ะ เนี่ย กินกัน
อยู่ครัวเนาะ
อยู่ครัวหม่องไหนล่ะ
แซ่บมาแล้วกินข้าวเช้า
ครัวใหม่
11 นาฬิกา
ครัวป้าแตน
เอาเจ้าไป
เอาไปไว้แล้ว
หม่องไหนครัวป้าแตนน่ะ
ประตูที่เดิม
เอ้ย อยู่ข้างประตูนั่น ทางเข้าเฮือนกัน ว่าอยู่ในครัว อยู่หมุนเข้าไปในครัวพุ่นละ
ย่า ย่า ย่าจะกินส้มตำไหมเที่ยงน่ะ เอาไปซื้อไป ที่ว่าข่อยว่าจะเลี้ยงน่ะ แต่ผู้มันกินข้าวแล้ว ให้ใครไปซื้อ
กินน้ำเดียวนี่แหละนี่
โอ้ หมายถึงว่า
ออกมาเลยเนาะ บ่เสด็จมาเลยเนาะ
กินพร้อมกัน
บ่แล้ว เดี๋ยวก็ค่อยกินนะคะ อันนี้
พิจารณาเด้อ
อยากจะกินนะ เพราะพวกข่อยบ่ได้กินอีกแล้วนี่
บอก
เออ
ไอ้หมิวให้หมิวไปซื้อนะปูเนาะ
ยังไงก็ย่าไปกินทางนู้นน่ะ
เออ นั่นแหละ กินกับปู เออ
เดี๋ยวพวกข่อย เดี๋ยวพวกข่อยก็
อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ให้ถูก
ค่ะ เดี๋ยวเอาตังค์ให้กินข้าวเสร็จก่อน
ได้ทุกงวดทุกงวด
ก็ต่อเลยนะ
ลุงมืดอยู่ไหน อยู่ไหน
ออกมาแล้ว มื้อเช้านี่กินข้าวแล้ว
ฮะ โอ้ย
มันว่าลืมเอาอัน ลืมเอาไปเลยว่าลืมเอาเข็มมาฉีดตูดลุงพลมันบอก
นี่ มีน้อยเหรอ
มินน้อยจะเอาอะไรนะ มินน้อย
เป็นยัง เป็นยังหน้าผากนะ
มินน้อยจะเอาอะไรนะ
เปียกมาตัวใหญ่
มินน้อยจะเอาอะไรนะ เอาเข็มมาฉีดตูดลุงพลบ่
ช่างใหญ่แกล้งแล้ว โอ้
คุณบ่อยบ่าย
อ่ะเป็นหยังมือนี่
บ่ให้ขึ้นรถเข็น
ลืมกันแล้วบ่นี่
บ่ให้ขึ้นรถเข็นเด้อ บ่เข็นแล้วมื้อนี้ บ่ให้ขึ้น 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 บ่ให้ขึ้น
ไปที่เราก็ไปนั่ง ไปที่เราก็ไปนั่ง มาเยอะ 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 เดี๋ยวเบิ่งแล้วลุงพลเด้เพิ่น ลุงช่างทำอะไรเนาะ
ลุงเจมส์กินข้าวเด้อลุงเจมส์
เอิ้นตายได้เอิ้นแบบวิญญาณเรา
นะ
เอิ้นปานวิญญาณเราอยู่นี่หลายไหมเอิ้น
เอาบอก
เอาเอิ้น อันนี้มินบอกเมื่อกี้นะ
ตายแล้ว
เอา
เมียเราพุ่น
บอกใคร มาแล้วค่ะ ช่างปอนมาแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้
หนึ่ง
คนนี่เนาะ
เบาเด้อ ใกล้กล้องแล้วเบาๆหน่อยเด้อ เพื่อตอกพลาดเด้อ
เออ พอดี เข้าดี
เอาอีก
แล้ว มินนั่งให้แล้ว
เข่าบ่ทันเลิก บ่ทันพอ
มันสิหา
เขาโพดยังเราบอกดอก
มันสิออกบ่ได้
เอาบ่ได้เอาออกเลย ให้ล็อกเลย
ไอ้พวกกินข้าวไม่หมดจ้ะ อันนี้ก็ไม่หมดเหมือนกัน
อิ่มเลย อิ่มเลย
เป็นย่านเมื่อยเนาะ
อิ่มแล้ว เก็บก่อน เนี่ย ไม่ ถ้าเราหิวปุ๊บ มันกินได้ซ้ำนี้นะ
เรียกลุงมืดมาทำงาน
ไปปิดน้ำเลยไป
มันว่ามันเอามาเวะอยู่แต่มันนี่นะ มันไม่ได้เอามาสอน
มี มันเฮ็ดประตูอยู่ ประตูห้องน้ำน่ะ ออกมาทำงานแล้วน่ะ
เทปพันเกลียวไม่ให้ผมหน่อยอยู่นั่นน่ะ
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว บ่าวมืดออกมาแล้ว
เป็นม้วนอยู่เด้อ ส่วนเสือไปถอดปลั๊กออกก่อน ครับ วาล์วน้ำเพราะพื้นพังแล้ว แห้ง เพราะพื้นแห้งกระดอก
โอ้ย ถ้า
ใส่แห้งหลายขนาด
เล่นน้ำ
ลองหมุนเบาๆ หน่อย
โอ้ แม่มันก็เบาๆ
ขาดซ้ำ
หมุนแล้วก็ฮอดบ่หมุน
เออ เรามีขนมอยู่ในร้าน ห่อใหญ่แท้
เออ ขนมอยู่ในร้านห่อใหญ่แม่
ปะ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 
ห่อใหญ่
อ๋อ ใครเขาเอาขึ้นไปแบบนี้ ใครเอาขึ้นไปลูก
โอ้ย อยากนอนแล้ว
ใครเอาขึ้นไปนะมิน
โอ้ ลมแรงมาก ลมแรงมาก
ไปตามเลย ไปตามเลย ลุงมืดเป็นอะไรมิน มิน ลุงมืดเป็น
ลุงมืดเป็นอะไรนะ
ลุงมืดเป็นอะไรลุงมืด
โอ้ ลุงมืดเจ็บฉีดยา
อ๋อ ลุงมืดโดนยา โดนฉีดยาบอก
ลุงมืดฉีดยามาบ่ อ๋อ อ้าว อยากกินน้ำแข็งแล้วได้บาทนี่ มาพี่ พี่มาเอาพี่
เดี๋ยวเอาตังค์ เอาตังค์ให้
เบล <laughs> มันจะกินอะไรกับป้าแอนเด้บาดนี้
นี่ไง ขนมเหลือขนมอยู่นี่
บ่
เอาไป เอาไปโลด นี่ให้หมดเลยนี่ เอา เอา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเร็ว
ไปโชว์ย่าที่นี่ได้อะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะหรือยัง
ไปลูกไป
ลุงวางเสด็จแล้ว
เฮ้ย ลุงวางมาแล้ว
เอาเสด็จนานแล้วได
โอ้โห อ่ะ ย่า ย่าถ่ายไหม ถ่ายไหม โอเค อันนี้ก็พอดีมีโชคเนาะ ก็เดี๋ยวให้ย่ากับแอดมินป้าไทยบ้านซื้อส้มตำมาซื้ออะไรมากินเด้อ
จ้า จ้า ขอให้ได้โชค จ้า ได้หมานๆ อีกเด้อ งวดหน้างวดใหม่ก็ให้ได้ปังๆ ให้ละ
จ้า
ให้เพิ่มขึ้นร้อยเท่าพันเท่า
สาธุองค์ปู่เมตตาค่ะ นี่นะคะ จ้า ไปซื้อส้มตำ
ไปมิ้น ให้พี่หมิว ให้พี่หมิวไปซื้อเนาะ ไป ให้พี่หมิวไปซื้อ พี่ไปทางนี้ ไปทางนี้ ไปทางนี้มิ้น ไปทางนี้ลูก
ลุงหว่างมาแล้ว โอ้โห
ให้ป้าปูกินด้วย ให้พี่หมิวกินด้วย ไม่ให้ ไปซะ
มาเลอะด้วย
มาเลอะด้วย
ลูกอมจ่ายด้วย กินไม่ได้เลย คนผูกไม่ให้เลย
โอ้ ดอกกุหลาบนี่สวยมากเลยมิน สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ สวัสดี